นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่เจ็ดสิบ ลอบยิงโกรธแค้น เชี่ย คนพวกนั้นมันไม่ตาย ในขณะที่มองไปทางฮวางซางและพรรคพวกที่ออกประตูหลังไป ใบหน้าของชายหัวล้านและเพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือสองสามคนก็ค่อยๆปรากฏสีหน้าที่ยากเกินกว่าจะเชื่อได้ เมื่อพวกเขาเห็นลิกเกอร์ทั้งสี่ตัวและไทแรนหนึ่งตัวพุ่งเข้ามาในโรงยิมกับตาตัวเอง ในวินาทีนั้นพวกเขารู้ได้เลยว่าคนพวกนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน จนกระทั่งยอมวางมือจากการไปช่วยจูเก๋อโยหลงท่ามกลางภัยพิบัตินี้เลยทีเดียว ถึงอย่างไรพวกเขาก็คิดไม่ถึงว่าการเคลื่อนไหวอึกทึกในที่นี้จะดึงดูดซอมบี้กลายพันธุ์เข้ามาจำนวนมากมายขนาดนี้ แม้กระทั่งดึงดูดเจ้าไทแรนให้มาถึงที่นี่ด้วย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังมหาศาลเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอาวุธในมือ พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยจูเก๋อโยหลงได้ แต่ใครจะรู้ว่าแม้ไม่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขา คนเหล่านี้ก็สามารถฆ่าและฝ่าออกมาด้วยตัวเองได้ อีกทั้งเมื่อเห็นอาการสั่นงันงกของซอมบี้เหล่านั้นจากเลือดที่อยู่บนตัวของควางซางและพรรคพวกก็พอรู้ได้ว่าคนเหล่านี้สามารถฆ่าซอมบี้ขั้นสูงเหล่านั้นได้ หลังจากนั้นก็ใช้เลือดจากซากศพของซอมบี้ขั้นสูงทาตัวเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับซอมบี้เหล่านี้ ในตอนแรกพวกเขาเองก็ต้องพึ่งพาตัวเองในการฝ่ากองทัพซอมบี้เหล่านั้นออกมา แต่ในตอนนั้นพวกเพื่อนๆของพวกเขาก็ตายลงไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน อีกทั้งยังต้องพึ่งฝีมือของพี่ใหญ่คนนี้ถึงจะสามารถจัดการกับเจ้าไทแรนตัวนั้นได้ แต่เมื่อเห็นจำนวนของคนเหล่านี้ พวกเขา กลับไม่มีใครตายเลยสักคน หรือศักยภาพของคนเหล่านั้นแข็งแกร่งกว่าพี่ใหญ่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ใบหน้าของชายหัวล้านก็เปลี่ยนไป ดวงตาของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกัน ถ้าหากให้พวกเขาเหล่านี้รอดจากที่นี่ไป ในอนาคตคนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับการครองเมืองเหรียญของพี่ใหญ่อย่างเขา ถึงอย่างไรพวกเขาทั้งหมดก็เป็นนักโทษประหารอยู่แล้ว แล้วยังฆ่าทหารไปเป็นจำนวนไม่น้อยอีกด้วย อีกทั้งพวกเขาก็ลงมือกับคนเหล่านั้นซ้ำหลายครั้ง ถ้าพวกเขารู้ต่อไปคงจะไม่ได้ตายดีแน่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นก็ต้องชิงลงมือก่อนเป็นดีที่สุด ไม่ต้องกลัว บนตัวของพวกเรามีกลิ่นอายเลือดของเจ้าไทแรนอยู่ ซอมบี้เหล่านั้นไม่กล้าเข้ามาโจมตีพวกเราหรอก ควางซางและพรรคพวกสัมผัสไม่ได้ถึงภัยอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ ในขณะที่พวกเขากำลังฝ่าทะลวงกองทัพซอมบี้ออกไป เพื่อนำเด็กๆเหล่านั้นกลับไปยังโรงพยาบาล และจัดหาที่ทางที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา แต่ถึงแม้ว่าภายในจิตใจของควางซางและพรรคพวกนั้นจะแข็งแกร่งมาก จนไม่หวาดกลัวต่อซอมบี้เหล่านั้นก็ตาม แต่จางเฟิงและเด็กเหล่านั้นกลับไม่ได้มีจิตใจที่แข็งแกร่งเฉกเช่นเดียวกับพวกเขาแต่อย่างใด เมื่อเห็นซอมบี้ที่น่ากลัวและโหดร้าย ต่อให้มันกำลังตกอยู่ในอาการสั่นงันงก ไม่กล้าโจมตีใส่พวกเขาก็ตาม แต่ยังไงพวกเขาก็เกิดอาการกลัวจนใบหน้าซีดเผือด ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง เหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าอยู่ดี เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของจางเฟิงและเด็กๆเหล่านั้น หลิวซินจึงได้พูดปลอบโยนพวกเขาเหล่านั้น มีพวกเราอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอันตรายใดๆ พวกเราก็จะปกป้องพวกนายให้ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน จางเฟิงก็พยักหน้า ถึงแม้ว่าจะยังมีใบหน้าซีดเผือดอยู่ก็ตาม แต่ก็สงบลงมาไม่น้อยเลย ก่อนจะแสดงสีหน้าซาบซึ้งออกมาแล้วพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณพวกคุณยังไงดี ถ้าไม่ได้พวกคุณแล้วก็ ตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น ในเวลาเดียวกัน เธอก็ต้องคอยดูแลเด็กๆเหล่านี้เพียงลำพัง ถือว่าลำบากมากเหมือนกัน เมื่อได้ยินคำพูดของจางเฟิง หลิวซินจึงเกาหัว ก่อนยิ้มและพูดขึ้นว่า ในทางตรงกันข้าม ฉันกลับกลัวเด็กมากเป็นที่สุด อย่าว่าแต่จำนวนที่เยอะขนาดนี้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงคนเดียว ฉันก็แทบจะรับมือไม่ไหวแล้ว <laughs> จริงๆเด็กๆเหล่านี้น่ารักมากนะ เพียงแค่นายต้องรู้ว่าจะสื่อสารกับพวกเขายังไง ถึงจะค้นพบว่าพวกเขาเหล่านั้นก็เหมือนกับเทวดาตัวน้อยๆที่น่ารักที่สุดบนโลกใบนี้จริงๆ จางเฟิงส่ายหน้า หลังจากนั้นก็มองไปทางเด็กเหล่านั้นด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนพูดขึ้นอย่างทอดถอนใจว่า <sighs> พวกเขายังเด็กอยู่เลย แต่กลับต้องมาเจอเรื่องราวเหล่านี้ จริงๆแล้วพวกเขาน่าสงสารมากนะ ถ้าผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ ฉันจะต้องดูแลพวกเขาอย่างดีที่สุด นายห้ามขำนะ หวังว่าจะมีโอกาสได้ดูแลพวกเขาจนเติบใหญ่นะ อย่างนี้ แต่ทว่ายังไม่ทันรอให้จางเฟิงพูดจบ เสียงปืนอย่างรุนแรงราวกับประทัดแตกก็ดังขึ้นอย่างฉับพลัน มีคนโจมตีพวกเขา แทบจะในพริบตาเดียวที่เสียงปืนใหญ่ดังขึ้น ควางซางก็สังเกตเห็นภัยอันตรายบางอย่าง จากนั้นเปลวไฟสีฟ้าก็ทะลุขึ้นมาทันทีทันใด ก่อนจะรวมตัวกันเป็นเกราะกาสาวพักที่นำมาเพื่อปกป้องตัวเขา หลังจากนั้น กระสุนหลายลูกก็ได้พุ่งตรงเข้ามาบนเกราะกาสาวพักของเขา แต่กระสุนเหล่านั้นไม่สามารถต้านทานเกราะกาสาวพักนั้นได้ สุดท้ายก็ถูกเปลวไฟเผาผลาญมาลายสิ้น จนกลายเป็นของเหลวไหลลงไปกับพื้น และในเวลาเดียวกัน หลิวซินและตัวลั่วเองก็ยกปืนขึ้นมาเช่นกัน ส่วนกระสุนเหล่านั้นได้ถูกเกราะกันกระสุนของพวกเขาป้องกันไว้ แต่คนอื่นไม่ได้โชคดีขนาดนั้น วินาทีต่อจากนั้น เสียงร้องอย่างน่าเวทนาก็ดังขึ้น จางเฟิงและเด็กๆเหล่านั้นถูกยิงใส่จนเป็นรูกระสุน จากนั้นก็ล้มลงไปกองกับพื้น คนที่โจมตีใส่พวกเขาอย่างเงียบๆเหล่านั้น ไม่ต้องการปล่อยผู้หญิงและเด็กๆไปอย่างแน่นอน ฟื้นพลังชีวิต เมื่อเห็นจางเฟิงและเด็กๆหลายคนถูกยิงจนล้มลงไปกับพื้น ควางซางก็อ้าปากตาค้าง ก่อนจะตะโกนออกมาด้วยความโกรธเคือง แล้วแผ่พลังชีวิตออกมาเพื่อรักษาจางเฟิงและคนอื่นๆ และในเวลาเดียวกัน เขาเองก็หยิบปืนกลออกมา จากนั้นก็กราดยิงใส่อย่างบ้าคลั่งจนเกิดเสียงดังอึกทึกขึ้น ภายใต้การกราดยิงใส่ด้วยปืนกลของควางซาง ชายหัวล้านและคนอื่นๆ ก็ทำได้เพียงหลบหลีกหนีตายและหยุดการโจมตี แต่ในเวลาเดียวกัน เลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากตัวจางเฟิงและเด็กๆเหล่านั้น กลับปกคลุมกลิ่นอายเลือดของเจ้าไทแรนบนตัวของพวกเขาไปในระดับหนึ่ง ทำให้ซอมบี้ข้างกายของพวกเขาเหล่านั้น เกิดอาการกระสับกระส่ายขึ้นมาอีกครั้ง จนมีซอมบี้จำนวนไม่น้อย บีบวงเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ เพื่อลองหยั่งเชิงย่างกรายเข้ามา ตัวลั่ว พวกนายคุ้มกันพวกเขาไว้ ฉันจะไปคว้านเครื่องในเจ้าพวกนั้นออกมา เมื่อถูกคนลอบทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้แต่เด็กและผู้หญิงก็ไม่เว้น เรื่องนี้ได้จุดประกายความโกรธเคืองของควางซางขึ้นมา วินาทีต่อจากนั้น เขาก็ทิ้งปืนกลและกล่องกระสุนเหล่านั้น แล้วกระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า ก่อนพุ่งเข้าไปหาทิศทางที่มีเสียงปืนนั้นอย่างรวดเร็วทันที เขาต้องควักหัวใจพวกมันออกมา แล้วฆ่าพวกมันให้หมดสิ้น พี่หู เจ้านั่นมันมาแล้ว เมื่อเห็นควางซางพุ่งเข้ามายังทิศทางของตัวเองอย่างรวดเร็ว ภายใต้เปลวไฟสีน้ำเงินนั้น ลูกสมุนคนหนึ่งก็อดกลืนน้ำลายอึกใหญ่ไม่ได้ ก่อนจะพูดด้วยความหวาดกลัว จะไปกลัวทำไม ในขณะที่มองไปยังท่าทางหวาดกลัวของลูกสมุนคนนั้น ชายหัวล้านก็ใช้ฝ่ามือทุบลงไปบนหัวของเจ้าคนนั้นทันที จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโหดร้ายว่า ถ้ามันถือปืนใหญ่อยู่ในมือฉันอาจจะกลัวมันก็ได้ ถ้ามันถือปืนใหญ่อยู่ในมือฉันอาจจะกลัวมันก็เป็นได้ แต่ตอนนี้มันกลับพุ่งเข้ามา <laughs> มันคิดว่าตัวเองเป็นเหล็กหรือยังไง เมื่อพูดถึงตรงนี้ชายหัวล้านก็เล็งปืนยาวจู่โจมไปทางฮวางซางอีกครั้ง จากนั้นก็ตะโกนออกไปสุดเสียง ยิงเจ้านั่นฆ่าไอ้คนโง่เง่าคนนั้นซะ วินาทีต่อจากนั้น เสียงปืนราวกับลูกโซ่ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นกระสุนนับไม่ถ้วนก็ปกคลุมไปทั่วตัวของฮวางซางราวกับฝนกระสุนอีกครั้ง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเสื้อเกราะกันกระสุนของนายจะสามารถกันหัวสมองของนายได้ ถึงแม้ว่าการลอบยิงก่อนหน้านั้นจะถูกควางซางขัดขวางได้ก็ตาม แต่ชายหัวล้านคิดว่าควางซางพึ่งเสื้อเกราะกันกระสุนขัดขวางไว้เท่านั้น ในตอนนี้ปืนยาวจู่โจม ห้าถึงหก กระบอกที่ยิงออกไป ถึงแม้ว่าจะมีเสื้อเกราะกันกระสุนก็ตาม แต่ยังไงมันก็สามารถยิงทะลุเข้าไปได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวสมองของฮวางซางที่ไม่มีสิ่งใดป้องกัน ดังนั้นเขาจึงคิดว่าการทำตัวเช่นนี้ของฮวางซางเท่ากับพาตัวเองมาตายชัดๆ แต่ไม่นานชายหัวล้านก็พบว่าตัวเองนั้นคิดผิด อีกทั้งยังผิดอย่างมหันต์อีกด้วย หลังจากที่กระสุนของปืนยาวพุ่งไปบนตัวของฮวางซางแล้ว กลับถูกเปลวไฟที่ลุกโชนนั้นขัดขวางไว้ได้ทั้งหมด ราวกับยิงใส่โล่ที่รวมตัวกันขึ้นมาจากเปลวไฟยังไงอย่างนั้น จากนั้นก็ถูกหลอมจนกลายเป็นของเหลวที่ร่วงหล่นกระจายเต็มพื้นในตำแหน่งที่ฮวางซางอยู่ เหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยไม่เกรียมเท่านั้น และในเวลาเดียวกัน ความเร็วของฮวางซางกลับไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด ยังคงพุ่งเข้ามาหาพวกเขาภายใต้เปลวไฟที่ลุกโชน ราวกับนักล่าที่คลุ้มคลั่งยังไงอย่างนั้น บัดซบ เขาไม่กลัวกระสุน เมื่อเป็นเช่นนี้ ชายหัวล้านที่เพิ่งค้นพบว่าตัวเองนั้นได้สร้างความผิดพลาดอันใหญ่หลวงไว้แล้ว จากนั้นสีหน้าของเขาก็ซีดเผือดลงไปทันที แยกย้าย แยกย้ายก่อน เมื่อพูดจบ เขาก็กระโดดลงมาจากหน้าต่างชั้นสอง ก่อนล้มลงไปบนพื้นอย่างรุนแรง แล้ววิ่งออกไปให้ห่างไกลจากที่นี่อย่างรวดเร็วที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับศัตรูที่ไม่กลัวกระสุน บวกกับพลังอันน่ากลัวและระดับความเร็วที่ฮวางซางแสดงออกมา จนทำให้ชายหัวล้านคนนี้ต้องหนีไป โดยที่ไม่ยอมสู้ซึ่งหน้ากับฮวางซางโดยเด็ดขาด ถึงอย่างไร เขาก็คิดเพียงแค่อยากโจมตีฮวางซางและพรรคพวกเท่านั้น ถ้าหากฆ่าฮวางซางและกำลังหลักของคนเหล่านั้นลงได้ก็ย่อมเป็นเรื่องดี และถึงแม้ว่าจะฆ่าฮวางซางและพรรคพวกไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถทำให้พวกเขาเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก เมื่อดึงดูดซอมบี้เข้ามาได้ ก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับคนเหล่านั้น แล้วก็สร้างโอกาสเล็กๆให้กับพวกเขาได้ในเวลาเดียวกันด้วย แต่ใครจะไปรู้ว่าเจ้าหนุ่มนี่จะบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ ขัดขวางได้แม้แต่ห่ากระสุนเหล่านั้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาจึงไม่อยากรับมือกับคนบ้าที่แข็งแกร่งเช่นนี้อย่างเด็ดขาด
พี่หูรอพวกเราด้วย
เมื่อเห็นชายหัวล้านคนนั้นทิ้งตัวเองแล้ววิ่งหนีไป เหล่าสมุนที่เหลืออีกสองสามคนก็ตะโกนออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นก็กราดยิงใส่ฮวางซางอย่างต่อเนื่อง แล้วทยอยหมุนตัววิ่งลงไปชั้นล่าง จากนั้นก็วิ่งตามชายหัวล้านคนนั้นไป แต่เมื่อพวกเขาลงไปถึงชั้นล่าง พวกเขากลับพบว่าตัวเองนั้นได้ทำเรื่องผิดพลาดอย่างร้ายแรงขึ้นซะแล้ว ถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่พวกเขาจะใช้ปืนกราดยิงใส่จางเฟิ่งและคนอื่นๆให้ได้รับบาดเจ็บ จนสามารถสร้างเลือดสดๆเป็นจำนวนมาก และสร้างความยุ่งยากให้กับหลิวซินและพรรคพวกแล้ว แต่ในเวลาเดียวกัน เสียงปืนอันรุนแรงนั้นกลับดึงดูดซอมบี้ในบริเวณนี้เข้ามาเหมือนกัน และเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงได้วิ่งออกไปบนถนนอย่างรีบร้อน จากนั้นก็พุ่งเข้าไปท่ามกลางกองทัพซอมบี้ ต่อให้บนตัวของพวกเขาจะมีเลือดทาอยู่ จนสามารถปกคลุมกลิ่นอายของตัวเองได้ในระดับหนึ่งก็ตาม แต่เมื่อเข้าไปในระยะที่ใกล้ขนาดนี้ มันไม่ต่างอะไรกับส่งลูกแกะเข้าปากเสือ วินาทีต่อจากนั้น ซอมบี้เหล่านั้นก็พุ่งเข้ามากลุ่มรุมเจ้าหนุ่มผู้โชคร้ายหลายคนนั้นจนหมดสิ้น หลังจากนั้น เสียงกัดฉีกอย่างน่าหดหู่ใจและเสียงกรีดร้องอย่างน่าเวทนาก็ดังขึ้น เลือดสดๆจำนวนมากก็ได้พุ่งทะลักออกมาจากกองทัพซอมบี้เหล่านั้น เฮ้อ เมื่อเห็นผู้โชคร้ายเหล่านั้นถูกกองทัพซอมบี้กัดกิน ควางซางจึงไม่ได้สนใจความเป็นความตายของพวกเขาแต่อย่างใด กลับพุ่งตรงไปยังชายหัวล้านที่วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งออกไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ชายหัวล้านคนนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่ง มีความเร็วจนน่าตกใจ และก็มีพลังที่เหมือนไม่มีวันหมดสิ้นอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงสามารถขัดขวางกองทัพซอมบี้เหล่านั้นได้โดยการพุ่งเข้าใส่ราวกับกระทิงกระแทกใส่ยังไงอย่างนั้น จนไม่มีซอมบี้ตัวไหนสามารถหยุดเขาไว้ได้สักตัว พลังที่แข็งแกร่งจนน่าตกใจ และระดับความเร็วแบบนั้น ชายหัวล้านคนนี้ก็คือผู้มีพลังเหนือมนุษย์คนหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วก็มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งของคนเหล่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ จับโจรก็ต้องจับหัวหน้า ควางซางจึงไม่ยอมปล่อยให้เจ้าเฮงซวยคนนี้ไปเด็ดขาด เด็ดขาด